สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi switch รุ่นที่ไม่ใช่ Basic R ทู นะครับ ตัวนี้เป็น Basic R โฟร์ นะครับ ก็คือมันจะแตกต่างกันหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราพอเราต่อไฟเข้า เอ ซี in แล้วนะครับ เราก็ on breaker นะครับ on breaker พอไฟ แบบนี้มันติดนะครับ ก็คืออันนี้เป็น pairing mode นะครับ ก็คือถ้าเปิดมาเป็นแบบนี้ pairing mode ก็จะไปเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานมันจะออกจาก pairing mode นะครับ ผมยกตัวอย่างเอาตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติมีการกดหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะครับ คือจังหวะกระพริบมันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ พอเรากด อีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันดับ เรากดแช่นะครับห้าวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไฟมันจะติดค้างนะครับ แล้วก็กระพริบเป็นจังหวะหนึ่ง สอง สาม หยุดหนึ่ง สอง สาม หยุด อันนี้คือ pairing mode นะครับ แล้วก็ไฟจะมีแค่สีอ่าสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ไม่มีเป็นสีแดงเหมือนรุ่น Basic R ทู นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น pairing mode ของตัวรุ่น Basic R โฟร์ นะครับ นะครับ ก็ให้มาที่แอปพลิเคชัน eWeLink นะครับ เรากด add device หรือว่ากดบวกนะครับ ก็คือ add device เพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นก็คือเลือก Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ใส่ให้ถูกต้องอันนี้สำคัญนะครับ กด next นะครับ กดถัดไปนะครับ พอเรากดถัดไปนะครับ ให้เราเปิด บลูทูธไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ไปที่บลูทูธของเครื่องผมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้กดถ้าเป็น iPhone ก็ Allow New Connection นะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมา เราจะเราต้องกดบวกนะครับ กดบวก กดบวกนะครับ มันถึงจะสามารถเพิ่มอุปกรณ์ได้ ในรุ่นที่เป็น Basic R ทู ไม่ต้องกดบวกนะครับ มันจะค้นหาผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็จะนานหน่อยรุ่นนี้ คือตัวมือถือจะมองเห็นตัว Wi-Fi switch นะครับ อันไหนที่เชื่อมต่อได้ก็จะเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นไฟสีเขียวนะครับ อ่า เป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมรอไปทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับ ก็จะเจอตรงนี้ แล้วก็สามารถแก้ไขชื่อได้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กด เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือกดดันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจออุปกรณ์หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ เราก็ลองไปเทสนะครับว่าตัวไหนคือตำแหน่งที่อะไรก็อาจจะแก้ไขชื่อนะครับ เช่นจาก Basic R โฟร์ ตัวแรกอาจจะเป็นปั๊มก็แก้เป็นปั๊มนะครับ ตัวที่สองเป็นโซนหนึ่ง ตัวที่สามเป็นโซนสอง แบบนี้เป็นต้นนะครับ